สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ข่อยมาเข้าป่า สิมาเบิ่ง มาเก็บ บ่มาเบิ่งดอก สิมาเก็บหมากบลูเบอร์รี่ เอ้ย หมากแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ เข้าป่ามาแล้วจ้ะ มาเก็บหมากแบล็คเบอร์รี่เด้มื้อนี้ หมากดำๆนั่นล่ะ ปีกายข่อยก็เก็บจ้ะ ปีกายข่อยก็เก็บไปกวน เอากลับไปกินอยู่เมืองไทย เอาไปฝากพี่น้อง คนละขวดสองขวด <laughs> มื้อนี้มื้อแรกที่สิเข้าป่ามาเก็บหมากแบล็คเบอร์รี่จ้ะ หวานๆเปรี้ยวๆแซ่บเด้อค่ะ ไปพี่น้อง ไปเก็บนำกันจ้า อันนี้ใกล้ฮอดดอก เหลืออีกพุ่นไกลเติบอยู่จ้า ไป หม่องนี้มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง มีแต่หน่วยดำๆใหญ่ๆพุ่นล่ะ นี่พุ่นน่ะ โอ้ย ลืมใส่ถุงมือ โอ้ย หม่องนี้แฮงหลาย โอ้ย ถุงมือข่อยอยู่ไสน้อบัดนี้ พุ่นน่ะ ป๊าด แดงครึ่งอยู่ นี่หม่องนี้แฮงหลายค่ะพี่น้อง นี่ แม่ ข้างในพุ่นแฮงหลายพุ่นน่ะ ป๊าด เดี๋ยวเก็บหม่องนี้ก่อน ยังสิใส่ถุงมือ มันแดง แตกใส่มือจ้ะ โอ้ย พุ่นน่ะ บักหลายเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ กำกึกซึกอยู่ พุ่น เทิงแดงเทิงดำแล้วค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ แบบนี้มันต้องใส่ถุงมือ บ่ใส่บ่ได้ค่ะพี่น้อง มันแตกใส่มือ โอ้ย บักหลายหนึ่ง พุ่นข้างในพุ่นแฮงหลายค่ะพี่น้อง แม่มึง หลายคักหลายแน่ หนากึกซึกอยู่ บ่เบิ่งดีๆบ่เห็นเด้อ หน่วยดำๆนี่ มันสุกเทียแล้วนี่ พู้นน่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง แตกใส่มือข่อย ข่อยไปใส่ถุงมือก่อนจั่งสิเก็บใหม่จ้ะพี่น้อง พุ้นมันหลาย ป๊าด ข้างในพุ้นแฮงหลายพุ้น พุ้นเบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง กำกึกซึกอยู่ แม่มัน เดี๋ยวๆ ไปใส่ถุงมือก่อนจ้า ดู หน่วยใหญ่ๆ แต่ลูกใหญ่ๆ โตๆ อุ้ย นี่ค่ะพี่น้อง ดู แต่ลูกโตๆ โอ้ย ตาข่อยก็ได้ เก็บคราวเดียวกัน สิเต็มตาอีกแล้ว